ต่อไปอะไรครับ
T R T C C
C
H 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 H
หมดยัง อันนี้ตัวอะไร X อันนี้ตัวอะไรครับ
P
P โอเค
อันนั้นอันนั้นอันนั้น โมโม
อืม
โมโม
อันนี้ตัวอะไรครับ
P
P โอเค
อันนั้นอันนั้นอันนั้น หมุนหมุนหมุน
อ่ะหมุนหมุนสิ หมุนหมุนนาวาก็หมุนสิ
หมุนหมุน
หมุนได้ไหม โอเค good S
เอา
อันนี้ตัวอะไร W ว้าว M อันนี้ตัวอะไรครับ หมุนหมุนหมุนอ่ะหมุนหมุนหมุนสิได้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่หมุนกระดานตัวเองจะมาหมุนกระดานทำไมมันก็กลับหัวกลับหางสิลูกอืมอ่ะเอาใส่เอาใส่เอาใส่ <laughs> พิสดารอีกละโอ้มันไม่ได้เหรอนาวะก็เลยหมุนแบบนี้เลยเหรออืมเอาเหรอเอาหมุนกลับคืนทีนี้หมุนกระดานกลับคืนเอาอย่างนี้มันยากแบบเมื่อกี้มันยากเหรอแบบนี้มันง่ายเหรออยู่ไหน C อยู่ไหน C อยู่ไหนโอ้
ห
ได้ไหม
มูหมู
หมุนหมุนหมุนอันนี้หมุนอะเร็วๆให้มันเสร็จกรีดทำไมน้องกินนมอยู่นาวาน้องกินนมอยู่
好。
อ่ะนาวา
ตัวเองไม่กินนม
C.